ทำไมเราถึงต้องเรียนสาขานี้กันคะ
นี่เรียกว่าหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตครับการจัดการนวัตกรรมการค้าสมัยใหม่นะคะก็คือว่าถ้าใครอยากเป็นเจ้าของธุรกิจมีแนวคิดเรียกว่าอยากจะเป็นผู้ประกอบการมาเรียนหลักสูตรนี้เลยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าจบแล้วมีงานทำแน่นอนครับ
จุดเด่นของสาขานี้นะคะคืออะไรคะเนี่ย
สาขานี้เป็นเรียกว่าสาขาที่ทำงานร่วมกับภาคเอกชนครับถ้าในเชิงของทางวิชาการเราก็เรียกว่า co-design co-design หมายความว่าเรามาออกแบบร่วมกันระหว่างภาคเอกชนกับภาคมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นในหลักสูตรนี้ครับก็จะเป็นการทำงานของทั้งภาคเอกชนเองที่เข้ามาเป็นอาจารย์เป็นพี่เลี้ยงของนักศึกษาเราแล้วก็ภาควิชาการที่เข้าไปเติมเต็มเพราะฉะนั้นหมายความว่าความแข็งแกร่งของนักศึกษาเราก็จะได้เรียนรู้ที่หน้างานจริงค่ะแตงเพราะฉะนั้นพอจบเนี่ยหลักสูตรนี้เขาก็การันตีครับว่าจบปุ๊บมีงานทำตำแหน่งเป็น Assistant Manager ก็คือผู้ช่วยผู้จัดการครับในการดูแลสาขาดูแลยอดขายเพราะฉะนั้นแน่นอนครับในรายวิชาที่ทางหลักสูตรเตรียมไว้ก็จะประกอบด้วยกันสามกลุ่มวิชาหลักๆก็คือหนึ่งเรื่องของข้อมูลนักศึกษาต้องสามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้นะครับสองเรื่องของพอมีข้อมูลก็ต้องทำให้เป็นสารสนเทศสารสนเทศหมายความว่าเรามีข้อมูลแล้วเราสามารถแสดงผลได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ในการที่สินค้าตัวนี้เหมาะหรือโปรโมชั่นนี้ดีไม่ดีนะครับแล้วก็สามก็จะเป็นเรื่องของตัว core ของหลักสูตรก็คือเรื่องของ business นะครับเรื่องของธุรกิจแน่นอนครับในการดูแลลูกค้าในการจัดการร้านเนี่ยครับมีศาสตร์พวกนี้อยู่สามกลุ่มหลักๆของรายวิชาที่นักศึกษาต้องเรียนนะครับอ่า
เป็นวิชาที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ